ชื่อเล่นก็ชื่อ “หมูแดง” ค่ะ ชื่อจริง นลินนิภา ดีทุมค่ะ ปัจจุบันทำงานที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรค่ะ
วันนี้มาทัก
ดุริยางค์ไทยค่ะ กลุ่มดุริยางค์ไทย
วันนี้
วันนี้มาสัมภาษณ์ครูเอ อัษฎาวุธค่ะ อ่า สัมภาษณ์ไปทำงานวิจัยค่ะ เป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ เริ่มแรกเรียนดนตรีกับครูไกรศรีและครูอรสาเวชกรค่ะ แล้วก็เริ่มต่อทางเดียวกับอาอาจารย์อดิศรเวชกรค่ะ แล้วก็เวลามีประกวดหรือว่าปิดเทอมก็จะไปเรียนกับอาจารย์ศิวสิทธิ์นิลสุวรรณค่ะ
อ๋อ
ตอนประถมเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกค่ะ
อ๋ออยู่บ้านหนองหลุมพุกเลย
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งอาจารย์ไกรศรีเขาสอนอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
มัธยมเรียนที่โรงเรียนบ้านไผ่ค่ะ
อ๋อก็บ้านอาจารย์อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียนตั้งเรียนเอ่อตั้งแต่ชั้นไหนอะครับเรียนดนตรี
เรียนตั้งแต่ปสามค่ะ ใช่ค่ะ
รู้จักจะเข้เป็นเครื่องแรกเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านคุณครูอยู่หน้าปากซอยบ้านหนูค่ะ
ทำไม
แล้วก็ใกล้กัน แล้วแม่ก็อยากให้เรียนดนตรีไทยค่ะ ที่บ้านน้าก็เรียนค่ะ เรียนกับคุณครูเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พี่สาว
อ๋อก็เคยได้ยินอยู่แล้วเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องสาวก็เรียนค่ะ น้องสาว ตอนนั้นรู้สึกว่า ถ้าแค่ที่บ้านคุณครูกับที่บ้านเราก็ไม่ลำบาก เพราะว่าอยู่ใกล้ค่ะ แต่ถ้าจะไปเรียนเพิ่มเติมจากนอกเหนือจากที่นี่ก็จะลำบากหน่อย ใช่ค่ะ แต่คุณครูก็จะพาขับรถไปที่สิงห์บุรีบ่อยๆค่ะใช่
อ๋อตอนนั้นครูอ้นยังอยู่ที่ขอนแก่นไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ถ้ากลับมาจากสอนที่กรุงเทพก็จะมาสอนพวกหนู ใช่
อ๋อที่บ้านไผ่ใช่ไหมครับไปเรียนกับครูศิวสิทธิ์เอ่อประมาณช่วงอายุเท่าไหร่หรือเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
เริ่มไปเรียนตอนปห้าค่ะ ปห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงคุณครูเสียชีวิต เรียนเรียนอย่างเข้มข้นจนถึงประมาณมต้นค่ะ มต้น ใช่ค่ะ ครูไกรศรีก็เน้นให้เล่นเครื่องหนึ่งเครื่องมือให้เก่งๆ เน้นพื้นฐานค่ะ แล้วก็ ตอนแรกคุณครูก็จะสอนพื้นฐาน แต่พอมีการแข่งขันเข้ามาก็จะให้ครูอ้นเป็นคนช่วยในเรื่องของทาง แล้วก็เรื่องของขัดเกลาฝีมือ แล้วก็พอครูอ้นครูศิวะเสีย เวลาจะไปแข่งที่ไหนก็จะต้องแกะเพลงจากเทปใน YouTube ค่ะ ใช่ แล้วก็เริ่มได้ไปเรียนกับอาจารย์จตุพรศรีม่วง
อ๋อ นี่คือตอนเข้ามาที่มหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็เห็นครูอ้นเป็นไอดอลตั้งแต่ตั้งแต่ประถมค่ะ ใช่ ก็เคยคิดอยากจะเข้ามาเรียนดนตรีที่กรุงเทพค่ะ ใช่ แต่ก็ด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าไกลบ้าน แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ค่ะ คุณครูก็แนะนำให้ไปเรียนที่มอขอนแก่น
อืม
ทั้งชอบที่จะเล่นแล้วก็อยากจะประกอบอาชีพด้านนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นเลย ไม่ได้มีความสนใจอย่างอื่นเลยค่ะ ก็เราไปมาแต่เฉพาะบ้านเรากับบ้านคุณครูทุกวันอย่างนี้ค่ะ
ครับ จากบ้านไผ่ก็ครูไกรศรีต้องขับรถพาไปสิงห์บุรีเหรอครับโอ้
ใช่ใช่ค่ะ
ยาวนานสักกี่เดือนกี่ปีครับที่ไปเรียนกับครูศิวสิทธิ์
ตั้งแต่ประมาณสี่ห้าปีค่ะ ใช่
อืม ทุกอาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้เหรอครับ
ช่วงปิดเทอมค่ะ แล้วก็ทุกช่วงที่มีการแข่งขัน แต่ว่าหลังจากสี่ห้าปีนั้นก็ครูอ้นเสียก็ไม่ค่อยได้ไปค่ะ ใช่
อืม
ตอนนั้นประกวดที่จำได้เด่นๆก็สอนทอง สอนทองค่ะ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
จำหน้าไม่ได้แล้ว <chuckles> เพลงอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นโหเอ่อรอบชิงชนะเลิศเป็นเพลงลาวกาตุกีใช่ค่ะ แต่ว่ารอบรอง รอบรองจำไม่ได้ค่ะ
มีความ
<laughs> ตอนนั้นเราก็เฉยๆค่ะ แต่ว่าเราเราเห็นเราเห็นแบบแพทเทิร์นก็คือเห็นรุ่นพี่พอประกวด ประกวดตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ได้เข้ารอบต่อไปแล้วก็ไปต่อไปต่อ
อืม คือไม่ไม่ใช่เรื่องใหม่ของเราเพราะเราเห็นรุ่นพี่ลูกศิษย์ครูอ้นลูกศิษย์อาจารย์ศิวสิทธิ์มาประกวดหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เห็นเองค่ะ เราอ่าเห็นฟังมาจากคุณครูเล่าค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ประกวดอยู่ทุกปีก็มีศิลปหัตถกรรมค่ะ
อืม
ศิลปหัตถกรรม ก็จะได้เข้ามาระดับประเทศทุกปีค่ะ ใช่สำหรับเรา เรารู้สึกว่าเรายังมองไม่เห็นภาพของการเรียนดนตรีที่กรุงเทพเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราก็ที่บ้านเราก็ไม่ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรือว่า มี
การเดินทางที่มันสะดวกหรือว่าครู
เอ่อ เกี่ยวกับทรัพย์ด้วยค่ะ แล้วก็คนรู้จักในกรุงเทพ อย่างงี้ค่ะ
ก็
เรา
ก็ยังไม่ไม่รู้จักมากมายเท่าไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ขาด ขาดความรู้ตรงนี้ไปว่า ที่ไหนมีอะไร ถ้าอยากรู้ตรงนี้ต้องไปถามใครอย่างงี้ค่ะใช่
อืมอ๋อใช่แล้วเนาะ
หนังสือที่แถวนั้นก็ยังไม่ค่อยมีค่ะ ใช่
อืม
วิถีชีวิตของเด็กแถวนั้นก็จะไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยใฝ่เรียนเท่าไรค่ะ
<chuckles> หนูหนูด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คะ
หนูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบว่ารู้สึกชิล
<chuckles>
รู้สึก ร เรารู้สึกเหมือนเล่นดนตรี
อ๋อ
ปฏิบัติไปเรื่อย ๆ ค่ะ พอมีแข่งเราก็ซ้อม ไม่มีแข่งเราก็เล่นเฉย ๆ ธรรมดา เราไม่ได้แบบ เฮ้ย ยังไงต่อเราจะทำ ค่ะ <chuckles>
อืมแต่เราก็มีความสุขกับมันอยู่ใช่ไหมครับ
แต่เราก็มีความสุขค่ะ
<clears throat> พอเข้าเรียนในระดับอุดมศึกษาแล้วชีวิตเปลี่ยนไหมว่าจากที่เรียนดนตรีเอ่อเป็นกิจกรรมปรากฏว่าจะต้องมาเรียนจริงจังเนี่ยครับ
อืม ตอนนั้นก็ แต่ว่าก็รู้สึกว่า เหมือนมันยังเข้มข้นได้อีกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อน ๆ ที่นั่นก็ชิลนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือเข้าอุดมศึกษาแล้วก็ยังชิลอยู่ใช่ไหมครับอาๆอา
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วย ด้วยความที่ ที่มอ เป็นพื้นที่ที่ไปไหนมาไหนง่ายค่ะ ทุกคนมีมอไซค์
อา
ทุกคนมีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ จะมาจากหอก็ง่าย จะทำอะไรก็ง่าย
ก็ไม่ต้องเร่งรีบ
ไม่ต้องเร่งรีบแล้วก็ห้อง
รีบอา
ห้องซ้อมก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ สามารถ เดินเข้าออก ไปนอน ไปนั่ง ไปเล่น ไปกินที่นั้นได้เลย
<chuckles> อาคณะศิลปกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาได้
ที่นั่นก็เรียน
อืม
ถ้าจะเข้ เครื่องเอกก็เรียนกับอาจารย์จตุพร
อืม
สีม่วงค่ะ แล้วก็
อืม
เรียนกับอาจารย์ธารณัฐ หินอ่อน
อืม
อาจารย์จรัญ กาญจนประดิษฐ์ ก็อาจารย์
ได้เรียนกับอาจารย์เฉลิมศักดิ์บ้างไหมได้พบท่านไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กำลังจะพูดชื่ออาจารย์เฉลิมศักดิ์
อา
พิบูลศรีค่ะ โอ้โฮ
อา
ขาดอาจารย์ไม่ได้เลย
แต่ว่าพอเข้ามาเรียนดนตรีอย่างจริงจังมันก็ไม่เหมือนกับที่เราเรียนสมัยมัธยมแล้วใช่ไหมครับมันต้องมีเรื่องวิชาการอื่นๆมาอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็รู้สึกว่า โอ้โฮ จริง ๆ เราต้องอ่านหนังสือมาบ้างนะเนี่ย ต้อง
ไม่ใช่อ่านมาบ้างต้องอ่านเยอะๆอาฟังเยอะๆด้วย
<chuckles> ต้องอ่านเยอะ ๆ เลยใช่ค่ะ ฟังเยอะ ๆ ด้วย
อา
แต่ตรงนั้นตอนมัธยมเราก็ได้ฟังหรือได้เห็นได้เล่นเฉพาะสิ่งที่เราจะไปประกวด
ยังไม่ได้เห็นสังคมรวมๆว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ไม่เห็นการแข่งขันของคนอื่นว่าเขาวิ่งสู้หรือว่า เข้มข้นกันยังไงใช่ค่ะ
อืม
ตอนเด็กเห็นครูอ้นเป็นอาจารย์ เราก็อยากเป็นอาจารย์มหาลัยด้วยค่ะ ใช่ แต่คราวนี้ก็ เอาจริงๆตอนตอนนั้นก็คิดอยากจะทำอาชีพที่เฮ้ยมันมีไหมอาชีพที่เล่นแต่ดนตรี <laughs> เล่นแต่ดนตรีแล้วก็เออเหมือนเป็น feel ความรู้สึกในที่ทำงานตอนนี้เลยค่ะแบบว่าเป็นทุกอย่างที่เราเคยคิดว่าอยากอยากอยากจะเป็น
อ๋อ ตกลงอยากเล่นหรืออยากสอน
อยากอยากเล่นค่ะเพราะว่าพอเราเรียนมหาลัยแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆความรู้วิชาการเราต้องเข้มข้นมาก
<chuckles> เออ เออ
ใช่ค่ะ
เออเราชอบปฏิบัติอยู่ตอนนี้แล้วใครแนะนำครับให้มาลองมาสอบที่นี่ใช่ไหมครับสำนักการสังคีตใครแนะนำมาครับตอนนั้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ น้องสาวค่ะน้องสาวน้องสาวก็ได้เรียนดนตรีกับครูอ้ำใช่ค่ะครูอ้ำเรียนดนตรีกับครูอ้ำแล้วทีนี้ก็เหมือนเขามีประกาศสอบน้องสาวก็ส่งลิงก์มาบอกว่าให้มาลองดูสิไอ้เราก็จริงๆเราก็ไม่กล้าหรอกค่ะใช่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำค่ะว่าที่นี่ที่นี่เขาคืออะไรทำ
อืม ทำอะไรยังไงบ้างมีครูท่านไหนบ้างอา
ทำอะไร ใช่ใช่ค่ะ
เข้าไปสอบนี่ก็ไม่รู้เลยว่ามีครูคนไหนบ้าง
ใช่ค่ะพอเข้าไปเอ้ามีครูอ้ำมีครูอ้ำเป็นกรรมการด้วย
ใช่ไหมครับ <chuckles> เออตอนนั้นตื่นเต้นไหมสอบอะไรบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ
อาเขาให้เตรียมเพลงอะไรไปครับ
ตอนนั้นก็มีเตรียมเพลงเอ่อประกอบการแสดงเพลงประกอบพิธีกรรมเพลงเดี่ยวแล้วก็ความสามารถเครื่องอื่นอย่างนี้ค่ะ
อืม คิดคิดว่าทำได้ดีไหมวันนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นเหมือนรู้ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะเราก็เริ่มเพลงประกอบพิธีอะไรแล้วก็
ต้องมาต่อมาเตรียมตัวอา
ใช่ค่ะเหมือนเคยเรียนมาในวิชาอยู่บ้างแล้วก็เราส่วนใหญ่เราชอบเพลงเดี่ยวค่ะเพราะว่าเราชอบแข่งเดี่ยว
อืม <chuckles> อ๋อ
ใช่ค่ะเราชอบเพลงเดี่ยวเตรียมเดี่ยวมาแล้วก็ซ้อมทุกเครื่องมือที่เล่นได้เลยค่ะ
แต่การใช้งานจริงๆอะมันจะเป็นเพลงวงมากกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อาต้องมาเรียนรู้กันใหม่ชีวิตเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับจากนักศึกษาแล้วมาทำงานจริงๆตอนนี้เอ่อทำงานได้นานแค่ไหนแล้วครับ
ใช่ค่ะ ทำงานได้สิบห้าพฤษภาปีนี้ก็เอ้ยสิบห้าพฤษภานี้ก็จะครบหนึ่งปีค่ะ
อ๋อ
อีกประมาณ
อีกไม่นานเลยแล้วต้องเราต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเองด้านไหนต่อบ้างครับ
หลังจากที่ได้เข้ามาทำงานใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ยก็ปรับตัวใหม่หมดเลยค่ะ คือเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ แล้วก็ไม่รู้จักใครเลยที่นี่ พอเราเข้ามาปุ๊บ อ้าว ทุกคนเรียนที่สถาบันบัณฑิต บางคนก็เรียนที่จุฬา ทุกคนรู้จักกันหมด แล้วก็เวลาเขาคุยกันเขาก็รู้จักคนนู้นคนนี้ เราไม่รู้จักใครเลยค่ะ <chuckles>
ก็ต้อง
แล้วก็ปรับตัวทั้งเจอผู้คนสถานที่ เราไม่เคยไปต่างจังหวัดเองคนเดียวไม่เคย
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ด้วยนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เคยไปจังหวัดต่างจังหวัดเองคนเดียว แล้วก็ไม่เคยเดินทางไปไหนเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> แล้วก็ปกติไปเรียนไปอะไรก็จะไปใกล้ๆ อันนี้มาปุ๊บก็มาอยู่ที่นี่คนเดียวเลยค่ะ
แต่ก็ได้เล่นดนตรีอย่างที่อยากได้เล่นใช่ไหมครับและเป็นวิชาชีพด้วยใช่ไหมครับถ้าจะแนะนำน้องๆที่อยากจะเข้ามาทำงานในลักษณะที่เป็นนักดนตรีอาชีพแบบเนี้ยเขาควรจะเตรียมตัวอะไรมาบ้างครับ
ใช่ใช่ ควรจะฟังเยอะๆ ฝึกซ้อมเยอะๆ แล้วก็ศึกษาให้กว้างหลายๆทางหลายๆคน อืม แล้วก็ให้มุ่งเน้นเป้าหมายเลยว่าเราอยากทำงานที่นี่ เขาอยู่สายไหน เขาบรรเลงยังไง อืม
ก็
สังคมประมาณไหน อย่างนี้ค่ะ
ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตของเราด้วยอะไรต่างๆนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็พอมาถึงวันนี้นี่ภาคภูมิใจไหมจากที่เราเรียนอยู่แล้วปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นมืออาชีพคนหนึ่ง
อืม ตอนนี้ก็ถือว่าภาคภูมิใจแต่ยังไม่เต็มที่ค่ะ เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะทำให้ภูมิใจตัวเอง แล้วก็ทำให้สถาบันภูมิใจด้วยค่ะ
โอ้ดีครับถ้าจะติดตามผลงานของหมูแดงเนี่ยได้ทางไหนบ้างครับเห็นมีเอ่อที่ทำงานมีการบันทึกวิดีโอเป็นการแสดงต่างๆมันคืออะไรยังไงครับตรงนั้น
อ๋อ ที่ทำงานก็จะมีเพจสำนักการสังคีตค่ะ หนึ่งเพจเอ่อสำนักการสังคีตกรมศิลปากร แล้วก็เพจกลุ่มดุริยางค์ไทย ไทยมิวสิก ใช่ค่ะ ไทยมิวสิก สำนักการสังคีตกรมศิลปากร ใช่
โอ้โฮหลายเพจมากเลยในนั้นก็จะมีคลิปการแสดงต่างๆใช่ไหมครับที่หมูแดงบรรเลงอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับครับแต่ตอนนี้
ส่วนส่วนใหญ่ก็จะแชร์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยค่ะ
อ๋อครับยังไงก็ขอให้วิทยาวิทยานิพนธ์ลุล่วงด้วยความรวดเร็วนะครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ